เขยยโสกินแซ่บสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับผม วันนี้ผมจะพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งครับพี่น้องครับตำปูนาใส่ มะกอกพี่น้องแซ่บๆครับผมพี่น้องครับ มีข้าวปุ้นครับผม ผักขาพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆครับผมมาครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งยั่วๆพี่น้องครับ พี่น้อง บักหุ่งเต็มถาดครับผมเส้นงามๆพี่น้องครับ คนซับเพิ่นงามครับพี่น้อง นะ ตำบักหุ่งใส่มะกอกพี่น้องใส่อีปูนาครับผม แซ่บๆครับพี่น้องครับ โอ้ยมันปู ปูเยิ้มๆ ตำปูนาใส่มะกอกพี่น้องครับ แซ่บๆครับผม พี่น้อง ปูนาครับผม มันปูเยิ้มๆนะครับผม ผักครับผักกาดขาว นะผักแก้มครับผม มีผักบุ้ง นี่ชะอมครับผมมีผักคาผักกาดขาวครับพี่น้องครับแซ่บๆน้ำกันครับผม อ่ะพี่น้องครับ แซ่บๆครับผม ตามบ้านๆเฮานี่นะพี่น้องนะกระปุ่นผักคา ผักแก้มครับผม ผักบุ้ง มาพี่น้องครับ ลูกชิ้นทอดครับผม
หมดแล้วสิ
โอ้เหยียบหัวเดินโป้มเจ้าของได้บ่ เฮ็ดดีๆบ่ปังครับพี่น้องครับต้องเฮ็ดนี่นะครับผม นะพี่น้อง ผักบุ้งตุ๋ยตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ ข้าวปลาครับ หอมปู แซ่บพี่น้องแซ่บ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับแซ่บๆครับผม อร่อยนะ แล้วว่านอนสรสมาก พี่น้อง ข้าวตุ๋ยตำบักหุ่งครับผม ผักกาดขาว คุยแซ่บๆ นี่พี่น้องครับ ครับ เอาไปสู้ป่ะ
จะได้เนาะ
ผักขา ผักขาพี่น้อง คุยตำบักหุ่ง พี่น้อง ผักขา คุยตำบักหุ่งคำใหญ่ๆ ข้าวปุ้นพี่น้อง คุยตำบักหุ่ง น้ำสดๆ เนาะ นัวแบบนัวหวานอ่ะ นี่บอกมันยังกรอบ อู้ เผ็ดจริงๆ นะเนี่ย เผ็ดเป็นหัวกระเทียม เผ็ดเผ็ดเผ็ด มาคาพี่น้อง มักทรงผมเด้อบาด เกาหลีขี้เมียง
ว่ามันกินใบมันด้วย
ลูกชิ้นพี่น้อง เผ็ดแซ่บ นี่ อืม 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 โอ้ พริก อืม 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 ครับ ผักกาดขาว
อืม
เผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บของแท้ นี่ อืม อืม อืม
กินเสร็จเปลี่ยนชุดนะ
อืม อืม นะพี่น้องครับ ข้าวปุ้นซาวน้ำตำบักหุ่ง แซ่บพี่น้อง นี่ นัวมาก มาครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บ แซ่บ มะเขือเทศพี่น้อง มาพี่น้อง คำสุดท้าย คำใหญ่ๆ พี่น้องครับ นะ เข้าปากครับพี่น้อง นัว เมิดแอแสงคือเก่าครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งครกบักใหญ่พี่น้องครับ แซ่บหลาย เหลือแต่ในมะกอกกับดอกอีปูพี่น้อง แซ่บนัวครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเขยยโสกินแซ่บนำเด้อครับเด้อ คือเก่ากับผม ขอให้สุขีมั่นเสมอมั่นคือเก่า สิ่งใดดีให้ดังเข้า โพยภัยให้ไกลห่าง พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ